เด็กเสิร์ฟเดินไปส่ง
ดูแล้วผลไม้ อะไรยี่สิบสี่อัน ไปนั่งกินไก่ห่อสลายมาสามห่อโอ้โห ทำให้รู้สึกว่าจะไม่ซื้ออีกต่อไป จะว่าจะพาไปโลตัสนะ จะไปซื้อแฟบไงเรื่องของเรื่องของเรื่องของเรื่อง คือจะต้องไปซื้อแฟบถุงใหญ่นะคะก็ สี่ห้าร้อยก็เลยซื้อมาก่อน เพื่อที่ว่า ปั่นอยู่ข้างล่างเนี่ยแหละ คือมันสกปรกไม่ได้อ่ะ อืม ไม่ยากนะ <laughs> เนี่ยอันเนี้ยอร่อยสามซอง ยี่สิบเก้ามั้ง เออทำไมฉันถึงจำราคาไม่เคยได้เลยวะ มีใครสงสัยไหม ไม่รู้ว่ะ <laughs> ฉันจำไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่าฉันไม่ได้คิด อืม ฉันหยุดคิดนานมากแล้ว ไม่ใช่หมายถึงว่าฉันไม่คิด ฉันเหมือนกับว่าฉันใช้ข้างในแบบว่าสลับว่าจิตใช้หัวใจคิดอะ คนที่อ่านใจอะคือมีเจโตปริยญาณอะจะใช้หัวใจคิด เมื่อไหร่ที่สมองหยุดอะอืม คือไม่ใช่ว่าไม่คิดนะ พอดีว่าไปดูนักร้องลิปตามาบอกว่าเพลงไม่คิด แบบ อ่าน status ใช่ไหมล่ะ status มันจะ เออ อีกคนบอกว่าให้เข้าไปดูไง ดูคนเนี้ย ฉันก็เลยคิดว่า ฉันต้องเล่าก่อนใช่ไหม <laughs> หมายถึงว่าบอกเนี่ยเอาคนนี้สิอะไรประมาณเนี้ย บอกว่า แล้วทีนี้ฉันไม่เข้าใจเรื่องนี้แต่นี้ฉันไม่พูดให้ฟังก็ได้นะ หมายถึงว่าฉันกำลังนั่งคิดว่าแบบแปลกอะนักร้องวงนะคือจะว่ารวยก็รวยมากนะขับเบนซ์อะแต่พอดีว่าฉันเป็นคนที่แบบว่ามีอริกับคนขับเบนซ์เสมอไม่รู้ทำไม จริง แต่แต่ก็มานั่งคิดเขาด่ากันเรื่องในหลวงว่าเอ้าในหลวงก็นั่งเบนซ์ฉันมานั่งคิดว่ามันไม่เกี่ยวมันเหมือนว่าในหลวงก็อาจจะเป็นอย่างนั้นแหละที่แบบว่าทำมาทางชีวิตแล้วเบนซ์มันก็แค่เบนซ์อะไรประมาณเนี้ย แต่มันไม่ใช่สำหรับฉันไงความคิดของฉันคือกษัตริย์เท่านั้นถึงขับถึงนั่งเบนซ์ไงอะไรที่ดีที่สุดเท่านั้นกษัตริย์ถึงได้ใช่ไหมล่ะ ไม่รู้อ่ะ อืม อืม ต้องดีมากแล้วอะไรอย่างเงี้ยกล้าทำตามอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้ไหม <laughs> แบบว่าคลิปเลยเขาขายของ อืม อ๋อ ไปนั่งดูโปรไฟล์นี่แหละ ดูดูดูอะไรอย่างเงี้ย อืม อืมขนมมา เปิดน้ำให้น้องมา เจ็บมือบวมฉุงเลย ตกเขื่อนตรงเนี้ย เข้า เข้าแบบว่าเข้าไปที่โรงพยาบาลเรือเสียยี่สิบสองบาท อืม ถุงนั้นน่ะร้อยเก้าบาทนะ มันดีว่ามันดีว่ะ กูชอบแบบว่า มันกำจัดแบคทีเรียอะไรอย่างเงี้ย พวกมึงไม่เข้าใจหรอก คนที่แบบว่าใฝ่ฝันว่าจะมีของใช้ในห้างครบ พวกมึงเคยมีปะล่ะของใช้เท่ากูวะ กูถามเลย กูกล้าท้าเลยเว้ย <laughs> เพราะว่ากว่าจะทำได้ที่พยายามมาก เบอร์เวอร์ หมายถึงถ่ายรูปอะยากมาก เพราะกล้องมันไม่ค่อยดี <laughs> รู้ป่ะมันมีส่วนช่วย มีส่วนช่วยในการต่อต้านอนุมูลอิสระ ทำให้แบบว่ากระปี้กระเป๋าหัวใจเบิกบาน <laughs> แล้วก็มีส่วนช่วยในการสร้างเนื้อเยื่อคอลลาเจนและเนื้อเยื่อของเอ็นกระดูกอ่อน ช่วยในการมองเห็นด้วยนะ อืม ดีถึงขั้นนั้น ไอ้เจ้าเนี่ย อ๋อน้ำแอปเปิลใช่ปะ <laughs>